สวัสดีครับพี่น้องทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official นะครับ บรรยากาศหลังเต้ยล่าครับพี่น้องวันนี้ ก็เสร็จสมบูรณ์ลงไปอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับการทำการแสดงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรา มืดตื้อๆทำไมมันมืดตื้อๆมืดตื้อๆทำไมมันมืดไปหมด เขาสกัดดาวรุ่งเนี่ยเนี่ยสกัดสกัด
แล้วเขาจะเปิดใหม่อยู่ อู้ลิ้นแข็งเลยวะ
เป็นหยัง
ลิ้นลิ้นแข็งเลยพ่อ
ลิ้นแข็ง
เกี่ยวห้องเพลงว่าได้ตัว
ลิ้นแข็งย้อนหนาวหรือว่าน้อยใด
แม่นครับมันหนาว
หนาวแห้งอีหลีมื้อนี้โอ้ยมื้อนี้อยู่ประมาณสิบ สิบห้าองศานะครับก้องก้องสมุทรน้องฮักแพงอีหลาเมื่อยบ่มื้อนี้
บ่เมื่อยค่ะ
บ่เมื่อยหนาวบ่
หนาวมากค่ะ
หนาวจะว่าปวดมือหมด
หนาวหาหมอนข้างกอด
ฮะ
หาหมอนข้างมากอดครับ
เออหาอึดอยากดิหมอนข้าง
ป๊าดคือหมาน
บอกอีพ่อซื้อให้หมอนข้างนะ
บ้านให้
ขอบคุณพี่นุกเกอร์นะคะ ถือไม้ให้หนูถ้า ถ้ามันมีคนถือไม้ให้หนูหนู
อ่า
หนูกะสิม่วน
เอาดีแต่มีคนถือไม้ให้ไหม <laughs> ฮะ
อุ้ยเอฟอันนี้ อันนี้มันสิรุดแล้วไหมให้แพ้ซะมันสิรุดแล้วไหม
อืม ฮะ ใส่มันสิหลุดใส่อันไหนมันสิหลุดอ่ะบ่หลุดดอก
ไม่หลุดหรอก
ก้องก้องสมุดก็หมานมื้อนี้นะฮะ
ไม่หลุดไม่หลุด
ฮะก้องก้องสมุดก็หมานนะครับวันนี้
โอ้ยล้างมือละครับ
มื้อนี้มื้อนี้ก็ไปกับน้องคือเก่า
แม่ครับไปกับน้อง
ไปกับสกายเหมือนเดิมโอ้
มันมันเหมือนกัน
นั่งนั่งยักษ์กับหมานฮะ
ไม่มีคนไปถ่ายเลย
เมื่อคืนใส่ตีหนึ่งเมื่อคืนอ๋ออืมปาดมีแต่ผู้สดใสสดใสเบิ่งนางยักษ์กับหมานฮะมื้อนี้
มีหยังใส่เบิด
หมานซุมื้อน่ะนางยักษ์อะ
คันคันเวลานี่สัมผัสก็ว่ามีเสีย
ฮะ
เวลานี่คือสัมผัสคือว่าเหลือแล้วเสีย
อืมโอ้ย
ไอ้
ว่า
ยางมาอั่นขี้ดินจังสิแหม่ใส่เกินสูงแหม่
อ่าอ๋อมื้อนี้ได้ชุดใหม่เห็นบ่มื้อนี้ใส่ชุดใหม่
ลุบตลอดแม่นค่ะ
เพิ่งเพิ่งตัดแล้วมื้อนี้บ่ชุดนี้
แม่นค่ะ อันนี้
แต่ว่าสวยมากเหมือนยักษ์จริงๆชุดนี้
จากเอื้อยฮัก
ชุดชุด
สวยมากเหมือนยักษ์จริงๆ
ชุดนี้คือคือยักษ์อีหลีแหม่
คือ
เออคือกับชุดที่ลำโศกอีก
ฉันบอกแล้วว่าอู้สุนีใส่คือแห้งใส่คือบ่ครับ
อีหลี เออชุดนี้ใส่คือ
อยาก
คือคือยักษ์ <laughs> เมืองเมืองโตทางหลังมันคักโตทางหลังมันคักกันน่ะโตทางหลังมันคักกันน่ะโตทางหลังน่ะ
ว่างานยังมาสุ่มซ่ามเส้นสุดสีแดงอีก ได้ครับที่แตกตีหนาผู้ให้เบ๊ปากเพื่อนขึ้น
เอาตุ๊จีนแล้วบ่
มึงว่าไอ้เจ้าของติ
แมน
มันมันบ่นี่มันบ่
เพี่ยแล้วหมานบ่นี่เอามายืนข้างนางยักษ์มึงเอาให้สิหมานก็กัน
กูกัดตัวจ้าบ่ค่อยถือกันกับมัน
อันนี้ อันนี้เขาเขาบ่ใครอยากเปิดเผยดอกเขาเขาได้มาไล่มือละสองสามหมื่นพุ่นนี่
ให้กูถามมึงแน่บัดนี้ ให้กูถามมึงแน่
อ่า
อันฉากเขาโศกมึงคือเบปากใส่เขา
อยากเบสจะซื้อ
เขาให้อยู่มึงกะเบแท้นี่มึงสิให้น้ำเขา
ตั้งทาเบบ่ให้ค่ะ
อีหลวยคุณเขาให้ซึบๆแหม่เบ
อืม <chuckles>
ปากใส่เขาแหม่ว่า
เออ
อยากให้นางอยากตายทั้งสองคนเลยค่ะ
เป็นหยังเป็นหยังคืออยากให้นางยักษ์ตาย
บ่เปะแฮง
เคยเป็นนางเอกแท้กับอีอวน
<chuckles> อิหยังก่อนในฉากเขาว่าจั่งใดเกาะ เขาว่าอีผู้ร้าย แล้วเจ้าว่าจั่งใดบัดนี้ ฮะ
กูพอดีมึงเสียเป็นนางเอกบอกฉากสองเจอว่าอีไหน
<chuckles>
ฟ้าอีหลวย
มั่นใจคักอีหลีว่ะ
โอดแล้วอีหลวยมึงยางไปมึงลุกปองได้ไหมอีหลวย
มั่นใจคักอีหลีเดะเดี๋ยวนี้
มันกัด
เออบอกแม่มือไหนปล่อยเพลงมือไหน
หลังปีใหม่ค่ะ
จอบเบิ่งอยู่เนี่ย
อ๋อ เพลงชื่อว่าอิหยังเกาะ
เพลง
มนต์
มนต์นะหน้าทองลองใจอ้าย
มนต์ ณหน้าทอง
พี่น้องครับฝากไปกดกัน
แม่นค่ะ
ให้กดดากว่าฝากกดแต่ส้นน้ำหนา
อุ๊ย
ครับ
นะพี่น้อง
มนต์ ณ หน้าทอง
คนยังขอคนให้คนด่า
บอกฝากไปกดส้นน้ำหนาฝาก
บ่เพลงนี้มันเป็นมนต์ของนางยักษ์โดยตรงเลยบ่ คือมนต์ของไผ
แม่นค่ะ แล้วพอแต่นั่งกล่าวแล้วสิอมอ่านพระคาถา
อมหยังเกาะ
อมอ่าน
อมอ่าน <chuckles> ครับ
พ่อพ่อ ให้พี่น้องถามเบิ้ง
โอม
เออ
กดติดตาม
โอมเด้ โอมอ่าน
โอมอ่าน เออ อย่าสิอม
ติดตามได้ทาง
แต่ว่า
สั้น
ไหน
แต่ว่าเนื้อเพิ่นเป็นโอมเด้
ติล่ะ
เออ
อมอ่าน
ที่จริงมันต้องโอมสิ โอมแบบคำว่าเป่ามนต์ต้องโอม
เออ
ต้องถามอาจารย์กลาง
ไม่ใช่อมนะ
ติดตามได้ทางไหนเตรียมตัวติดตามได้ทางไหนเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นช่องของเฮียหน่อยค่ะ
ช่องของเฮียหน่อย
เพราะว่า เพราะว่าของของพ่อโจก็เป็น
อย่าบอกคนหลายเด้อบอกหน่อยๆบอกหน่อยๆ
อืม
เทิงบาปเทิงคนฮอดกับแรง
เพราะ เออ
ก็รอติดตามทางช่องเฮียหน่อยเนาะ
หลักผาบารมี นะครับ มันเป็นการรวมตัวของสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ
ครับ
บ้า
เป็นโปรเจกต์
อืม
เอาล่ะเอาซ้ำนี่ล่ะจะให้ก็จะหูหลายๆบ่อยากให้หูหลายมันสิบ่เป็นความลับ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะกะกะเป็นโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ
อ๋อความลับ ครับ
มอบให้
แม่น
เพราะว่าเพลงนี้มัน มันเหมาะ
อันนี้ก็เป็นซิงเกิลเดี่ยวคือกันแม่นบ่
บ่เขาเอิ้นว่า cover cover
อันนี้เป็นเป็น cover ค่ะ
อ๋อ
ปกติเป็นต้นฉบับเป็นของน้องอ๋อมแอ๋ม
แม่น
อ๋อ ออมแอมร้องไว้
แต่ว่าอ๋อมแอ๋มจะเป็นสไตล์แบบวัยรุ่นยุคใหม่
อ
แต่ของน้
ืม
เอาแต่ของได้ซะ
องหมิวจะเป็นหมอลำ
อืม
เออ
เฒ่าแล้ว
เว้ยอย่าว่าเฒ่าเถอะมันมันสะเทือนใจ
บ่ทันแล้ว มันสิเฒ่ากว่านี้อยู่
มันสะเทือนใจ
มันสิเฒ่ากว่านี้อยู่นี่ พ่อตุ้ย พ่อตุ้ย <chuckles> มันสิเฒ่ากว่านี้อยู่ อย่าฟ้าวว่าเฒ่าแล้ว
อ้าวพี่น้องกดติดตามหน่อยเพิ่นไปเปลี่ยนสุดเปลี่ยนเซตป่ะเนี่ย
ค่ะขอบคุณนะ
ครับ
เจอที่ไหนคืนนี้
คะ คืนนี้เจอกันที่สุรินทร์ตอน
สำโรงทาบ
แม่นค่ะ
สำโรงทาบเป็นงานวัดคือกันแม่นบ่
ยังบ่ทันฮู้ครับพ่อ
เอ้า ผู้ลงเวทีสิบ่รู้ว่าลงลงวัดให้ลง
กดติดตาม กดติดตาม
ฝากติดตามด้วยนะค
ศาลา
พอซ่อนน้องเหมียวดีน้องเหมียวน้องงามผู้งาม
ะ
เออโอเคนะครับ
เนาะ
กินเอ็มร้อยเบิดสองขวดแม่พวก
งามอืม
เอาครับพี่น้องครับ
แต่ว่าเบิ่ง
ดีด
เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือ
ดีดว่าซั่น
คือตั๊กแตนอีหลีเดะ เบิ่งยามใดก็ว่าตั๊กแตน ตั๊กแตนบ่ ตั๊กแตนปาตังกะหนีไกล <chuckles> บ่
ว่าแม่นตั๊กแตนตำเขา
ฮะ ไทยข้อยนี่
ว่าแม่นตั๊กแตนตำเขา
ตั๊กแตนตำข้าวไป
อยากเว้านำหมู่อยู่เดะแต่ว่าเสียงมันบ่หลวด
วันนี้เราก็เดินทางเหมือนเดิมเอ้า
ขอบคุณนะคะ
ครับ เดินทางปลอดภัยพ้อกันมื้อแลงนะครับ
เสียงหยังเกาะ
ฝากแฟนคลับนำเด้อ อิหยัง อิหยังคือสิมีช่อดอกไม้มาให้เขาบัดนี้ ฮะ
เออ
เขาเป็นเงินเขาเป็นเงินเขาคู่กันอยู่
ฮะ
เขาที่ถ่ายคลิปกันดูเขาคู่กัน
บ่
คนมีกระแสเขาบ่อยากได้ดอกดอกไม้ เออ
เอาก็ให้น้องหลาหมานซุมื้อ ให้นางยักษ์หมานซุมื้อซุมื้อนะครับ
เอามาเขาสิไป ประดับต้นดอกไม้
ให้หมานทุกวันเด้อ อืม
ห่วงเขา
ให้หมานจั่งซี้ซุมื้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้ไหลให้ไหลหาดมาหาอ้ายหาชายนำแหน่ อย่าหมานแต่ผู้เดียวหลาย
บอยน้องมิวมันปีใหม่น้องมิวก็สิเลี้ยงสิ้นจักโล
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวสิเลี้ยงดอก
เอ อ ธรรมดาละ
ใครตัวผู้กินซีนได้
อันนั้นมันจะเรื่องหมูเราเลยเด้อ
เออตบใส่ตบใส่ตะหนาเจ้าของ
เรื่องหมูเราเนี่ย
เอานะครับสำหรับการทำงานมื้อนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ หลังเต้ยลาก็คือเก่าเช่นเคยพี่น้องครับอ่าศิลปินหลายๆท่านนางเอกน้อยพระเอกน้อยนางเอกใหญ่พระเอกใหญ่เขาเจ้าก็พากันหมานแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ให้การตอบรับให้การ
เตยเตยขันนะครับปีหน้ามาใหม่ดิ
สนับสนุนนะครับ ทุกๆท่าน
ปีหน้าปีหน้าต้องจ้าง
ปีหน้านะครับ
เอามาโบ
พบพ้อกับลำเพลินโชว์หม่องนี้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออ่าวันนี้เราบันทึกเราบันทึกเทปไว้ที่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดปีหน้าเฮาสิมา
ต่อไปญาติที่ไหนมาบ่ เจ้ามาบ่
ถ้าบ่ถ้าบ่สามสิบกับสามสิบเอ็ดปีหน้าฮะ
เจ้ามาบ่ เจ้ามาบ่
มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
อะไรเปอร์เซ็นต์มาเนี่ยตัว
ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเออ
บ่ไปอยู่บ่ไปอยู่แล้วบอกไหวตัว
บอกมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับบอกบอยไปอยู่ไส
จักแล้ว
ฮะ
มันจะมาไปอยู่ไหนล่ะ
บอกบอย
ไปอยู่ก็ไปอยู่ท็อป
บอยใด บอยใด
ปล่อยมาบาน
บอยเบิกบานน่ะ
อ่ะปีดาไม่ได้ทำกับมาปีดาครับผม
แล้วสิพาไปอยู่ไส เจอกันครับอ่าเดินทางปลอดภัยครับ
ว่า ฮะเคยอยู่กับบอกไหวเตี้ย
เดินทางปลอดภัย <laughs>
โอเคครับพี่น้องครับ
โอ้ยเนาะ
คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ช่องนี้ครับสวัสดีสวัสดีครับผู้ได้รับชมคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวย
ครับ
หวยรวยเบอร์วันที่สองพี่น้องครับสวัสดีสวัสดีครับ
เอา เอาตาม ตามเบ้าติ๊กว่าล่ะพี่น้องผู้ใดกดไลค์กดแชร์ผู้ใดกด Subscribe ก็ขอให้โชคดีโชคดีถูกหวยรวยเบอร์ลำลำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงอยู่แดงมีฮี่อยู่ดีมีแห้ง
มีแห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีสวีดัสสวัสดี
ความความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ให้แล่นโฮมบักติ๊กเนี่ย
สาธุผู้เดียวเอาไปอุ้มผู้เดียวเอาไปเลยปีใหม่นี่
<laughs> สาธุเอาพี่น้อง
เอาเงินเอาทองมา
คลิปนี้ลาไปก่อนครับนะอย่าลืมฝากกดติดตามไว้นำกันแล้วกันเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ